องยูถามว่าอาจารย์คะ หนูมีแผลที่ลำไส้ค่ะ หรือหนูมีก้อนเนื้อที่ลำไส้ค่ะ หนูอยากจะรู้ว่าหนูเป็นมะหรือเปล่าคะ หรือว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะ ลำไส้คนเราเนี่ยถ้าเราผ่าดูแล้วจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม เห็นไหมนี่ เอาอาจารย์โค้ดให้มันใกล้ๆเอาเห็นไหมนี่นี่มันจะเป็นขนอ่อนเต็มไปหมดเลย ซึ่งมันจะมีหน้าที่ไล่เอาอาหารเอาสารต่างๆเนี่ยเข้าสู่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย และถ้าอีตรงเนี้ยขยายอีกนะ และการเคลื่อนไหวของลำไส้นะ มันเกี่ยวข้องกับนี่ มันจะเขาเรียกศัพท์แพทย์เรียกว่า peristalsis ก็คือมันจะปั้นเป็นกลมๆก่อน แล้วมันก็จะดันเป็นลูกๆนะนึกออกปะมันจะปั้นก่อนแล้วมันก็จะดัน ไม่ใช่มันไหลโจ๊กอย่างนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ว่าเรากินปุ๊บมันไหลโจ๊กนี่ไม่ใช่ มันจะปั้นเป็นก้อนๆก่อน แล้วมันค่อยๆดันไป มันก็จะค่อยๆเคลื่อนเป็นแบบปุ๊บปุ๊บและที่สำคัญที่สุดลำไส้ต่างๆ เกี่ยวข้องกับถุงน้ำดีแล้วก็ตับอ่อนเห็นไหมมันเชื่อมร้อยกันเนี่ยเห็นไหมแล้วถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเป็นมะในลำไส้ มีปัญหามีแผลในลำไส้ หรือมีแผลในกระเพาะท่านผู้ชมดูนี่อาจารย์ให้ดูนี่ขยายมาไอเนี่ยคือตุ่มในลำไส้นะเนี่ยตุ่มเนี้ยคือตุ่มเดียวไอ้ตุ่มเนี้ยคือตุ่มนี้นะนี่นี่คือตุ่มนี้นะเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูไอเนี่ยนะตุ่ม